วันนี้หลวง คอฟเฟอร์แมนเขาก็มาตัดหญ้า ที่สนาม ที่หมาวิ่งเล่นที่คน วิ่งเล่นที่คนขับรถเล่น สะอาดสะอ้านตาเห็นไหมบ้านเมืองเขา ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ช่วงขณะเวลานี้ก็ประมาณ จะหกโมงเย็นแล้ว เอาลีโอไปเดินออกกำลังกาย แล้วก็ ขับถ่ายของเขา เห็นไหมเขามาตัดวันนี้ สนามหญ้ากว้างมากสำหรับเด็กๆจะมาเล่นฟุตบอล หรือขี่รถเล่นอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ สะอาด ก็จะ เดิน ออกไป ที่ วิวสักหน่อย แต่ก็ไปไม่ไกล